อพม.
พม.อ่างทอง จัดโครงการอบรมหลักสูตรพื้นฐานอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อพม.ครั้งที่ 6 เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ ทัศนคติ และทักษะแก่อพม.อำเภอโพธิ์ทองจำนวน 100 คน โดยมีนางสาวเอกรัตน์นาคาคง รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานในพิธีเปิด ในการนี้ได้รับเกียรติจากนายอภิชาติศรีเหรา นายอำเภอโพธิ์ทอง ร่วมบรรยายเกี่ยวกับการทำงานของอพม.และมอบวุฒิบัตรพร้อมบัตรประจำตัวแก่อพม.
วันนี้ก็ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มา เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมในครั้งนี้นะคะ การที่ ท่านได้มาอบรม หลักสูตรพื้นฐานที่เป็นอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยลองต้องขอแสดงความชื่นชมทุกท่านนะคะ เพราะว่าทุกท่านเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่ เสียสละ ในส่วนของกำลังกายกำลังใจเผลอๆก็ไปถึงกำลังทรัพย์ด้วย เพราะว่าท่านจะเป็นพี่เลี้ยงลงไปต้องไปดูแลครอบครัวของกลุ่มเปราะบาง พอเราไปเห็นคนอื่นซึ่งเขาลำบากมากกว่าเราเนี่ย เดี๋ยวชีวิตท่านน่ะ ต้องบอกว่าท่านเนี่ยได้ทำบุญทำกุศลนะคะ ที่ได้ช่วยเหลือ เพื่อนร่วม โลกด้วยกัน เพราะว่าพอเราไปเห็นครอบครัวของผู้เปราะบางแล้วท่านจะรู้สึกเลยว่า ครอบครัวของเรานี่แหละ
อพม
ดีแล้ว
ซื่อสัตย์สมเป็นไทยอพมคือศักดิ์ศรีอันยิ่งใหญ่ เราร่วมใจเพื่อชาติไทยพัฒนา
สิ่งที่ผมคาดหวังนะ ในอำเภอโพธิ์ทองคาดหวังเนี่ยสำหรับอพมนะรวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วย ผมไม่อยากให้เราเนี่ยทนเห็นความลำบากของคนที่อยู่รอบตัวเราได้ โอ้ยคนนี้ลำบากช่างมันตามธรรมชาติคนนี้ลำบาก เขาก็อยู่กันนี่แหละก็ตามธรรมชาติไม่ได้ ผมมีความคาดหวังว่าอพมโพธิ์ทองเนี่ย เห็นใครลำบากปุ๊บ แจ้งปั๊บ ช่วยปุ๊บ ผมเป็นลูกศิษย์ผู้ว่าวีรศักดิ์ วิเชียรศรีนะฮะท่านททท.เราต้องทำทันที
สามัคคีมีน้ำใจอพมเพื่อนไทยหัวใจเดียวกัน สังคมรื่นรมสมที่หวังอพมคือพลังที่สำคัญอพมทุกคนมุ่งผลงาน สังคมรุ่งเรืองปลอดภัยอพมรัก
ทางเราก็จะได้นำเอาความรู้นี้ไปช่วยเหลือในชุมชน ของเราเอง แล้วก็จะเน้นในเรื่องคนพิการ แล้วก็ผู้สูงอายุ ในเกี่ยวกับค่าเงินกู้เพื่อประกอบอาชีพส่งเสริมอาชีพแล้วก็จะไปประชาสัมพันธ์ให้ทางผู้สูงอายุและคนพิการทราบค่ะ ก็กราบขอบพระคุณท่านพมจนะคะ ที่นำความรู้ต่างๆ แล้วก็นำสิ่งดีๆมาให้ในหมู่บ้านและก็ชุมชนของเรา ที่ทำให้ชุมชนของเราได้มีที่พึ่ง ค่ะ
อพมซื่อสัตย์สมเป็นไทยอพมคือศักดิ์ศรีอันยิ่งใหญ่ เราร่วมใจเพื่อชาติไทยพัฒนาอพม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 .